ทีนี้มาดูเรื่องแรกกันก่อนวันนี้จะพาไปดูความคืบหน้าในการช่วยเหลือน้องออมสินเด็กหญิงในตาสีฟ้าคือใครเห็นใครก็แบบ คือน่าสงสารด้วยแล้วก็แปลกมากทำไมน้องมีตาสีฟ้าเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าทางทีมข่าวเราพาน้องไปตรวจสายตาที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครด้วยนะคะหลังจากที่ก็มีการตรวจหูการได้ยินซึ่งก็พบว่าคือ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
อาจจะมีปัญหาเรื่องของการได้ยินแล้วก็ต้องใส่เครื่องช่วยฟังนะคะ
อืม
น้องออมสินพร้อมด้วยนางสาวบุษกรจิมพลคุณแม่และนางสาวทิติมาธรรมเจริญน้าสาวค่ะก็เดินทางด้วยรถตู้ของทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่จัดไว้ให้จากบ้านพักที่ศรีราชาจังหวัดชลบุรีไปที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วองค์การมหาชนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ค่ะ
ก็ตรวจทั้งสายตาตรวจทั้งประสาทหูนะคะหลังจากที่นายแพทย์พรเทพพงษ์ทวิกรผู้อำนวยการตอบรับให้น้องออมสินเนี่ยเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลได้ค่ะ ขั้นตอนในการตรวจดวงตาเนี่ยก็คือเริ่มจากวัดค่าสายตาตรวจความสั้นยาวของสายตาเข้าเครื่องวัดความดันลูกตาเพื่อวัดของเหลวในตาและประเมินภาวะการเป็นต้อหินมีการสแกนจอประสาทตาดูต้อหินดูเส้นประสาทตาคือดูละเอียดเลยค่ะแพทย์ดูสัญลักษณ์ต่างๆให้วัดระยะของสายตาแล้วก็สแกนม่านตาด้วย
ค่ะ อืม
ในระหว่างการตรวจบางขั้นบางตอนน้องออมสินก็กลัวละค่ะส่งเสียงร้องออกมาเป็นระยะนะคะมีคุณน้าคอยจับพูดคุยส่งสัญญาณภาษามือกับน้องอยู่ตลอด
ค่ะ อ๋อ
หลังจากที่ใช้เวลาร่วมชั่วโมงในการตรวจนะคะทางนายแพทย์พรเทพและแพทย์หญิงวิมลทิพย์และยานันท์จักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านตาเขแล้วก็โรคตาในเด็กก็บอกว่า อาการของน้องออมสินเรื่องตาสีฟ้าเนี่ย มันเป็นความผิดปกติตั้งแต่กำเนิดมาจากกรรมพันธุ์นะคะการมองเห็นโดยรวมถือว่าปกติแต่ไม่ 100% เหมือนกับคนทั่วไปนะคะผลการตรวจของน้องออมสินมีความผิดปกติของเม็ดสีในดวงตาก็เลยทำให้ตาเนี่ยสีฟ้าสายตายาว100นะคะมองเห็นน้อยกว่าคนปกติและดวงตาสามารถรับแสงได้เหมือนคนทั่วไปค่ะฟังเสียงของทางคุณหมอหน่อยค่ะ
ความผิดปกติเนี่ยมันทำให้การรับภาพของเด็กนั้นนะยังไงก็ไม่ได้เท่ากับคนปกติ เพราะว่าเป็นความผิดปกติของที่ตำแหน่งของสีที่ไปเลี้ยงของจอประสาทตา ก็หมายความว่าเด็กนี้ก็ยังไงก็ต้องต่างก็ต้องมีความผิดปกติของการมองเห็นอยู่ระดับหนึ่ง ความโชคดีของน้องอันหนึ่งก็คืออย่างที่ว่าฮะก็คือว่าโรคนี้ก็ของน้องนี่ไม่ได้โจมตีที่ตามากนักนะครับ ก็เป็นที่หูเป็นหลักนะครับเลยทำให้น้องเขาใช้ชีวิตอยู่ได้ระดับหนึ่ง
นะคะซึ่งการรักษาตรงจอประสาทตาเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่ามันไม่ได้สามารถรักษาได้มากกว่านี้แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราตรวจเจอว่าน้องมีความผิดปกติทางด้านสายตาร่วมด้วยเช่นมีสั้นมียาวมีเอียงการใส่แว่นอาจจะช่วยทำให้การมองเห็นที่เขามีอยู่ณขณะนี้ดีขึ้นอีกนิดหน่อยได้
หลังจากที่ตรวจดวงตาเสร็จนะคะ คณะแพทย์โรงพยาบาลยังใจดีค่ะ พาน้องออมสินไปตรวจหูก็มีแพทย์หญิงนุจรีเมฆจันฉายเป็นผู้ดูแลและตรวจให้
ค่ะ
ก็พบว่ารูหูทุกอย่างเนี่ยปกติแต่มันมีสภาพรูหูเสื่อมค่ะ
นี่ ค่ะ
เลยทำให้การได้ยินเนี่ยมีปัญหา
อ๋อ ค่ะ
จากนั้นก็เลยส่งตัวน้องออมสินไปสแกนสมองดูเส้นประสาทว่าหูเนี่ยสูญเสียการได้ยินไปมากน้อยขนาดไหน ก่อนจะประเมินนะคะว่าเนี่ยต้องใส่เครื่องช่วยฟังยังไงดีนะคะ
นี่ไง คือน้องก็เหมือนตอนตรวจตาแล้วนะเวลามันมีเครื่องอะไรมาเยอะๆแล้วไม่ชินก็จะร้องออกมาแบบนี้
เนี่ย คือคุณหมอเขาก็ต้องมีการแย่อุปกรณ์เข้าไปด้วยไงคะ
ใช่คือน้องอาจจะตกใจด้วยส่วน
ค่ะ
ใช
หนึ่ง่แล้วก็หลายคนถามมาว่าเอ๊ะน้องสรุปคือหูเนี่ยมีปัญหาจริงหรือเปล่าเพราะเห็นว่าวันที่มาออกรายการ Thairath นิวโชว์
ค่ะ
ทำไมตอนที่มีคนพูดน้องก็หันไปมองตาม
เหมือน มีการตอบรับ
ใช่ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยคืออันนั้นมันเป็นลักษณะทางกายภาพอะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เวลาน้องเห็นใครว่าคนหันไปมองใครน้องก็จะหันไปมองตาม
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็เป็นไปได้ในลักษณะแบบนั้น
ค่ะ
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 ทีนี้นางสาวทิติมันนะของน้องออมสินเนี่ยก็บอกว่าดีใจนะคะที่วันนี้ได้มาโรงพยาบาลให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่เลยขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจให้ซึ่งผลการตรวจออกมาเป็นยังไงเนี่ยทางครอบครัวก็พร้อมที่จะยอมรับอยู่แล้วนะคะฟังเสียงของคุณน้าหน่อยค่ะ
ตอนนั้นยังไม่รู้เรื่อง ดีใจค่ะ อย่างน้อยเราก็ได้เห็นว่าเขาเป็นอะไรยังไงรักษาได้ไหม ก็คือถ้ารักษาไม่ได้เราก็ยอมรับ แต่ก็ยังดีใจที่ได้ตรวจได้ ขอบคุณทุกหน่วยงานนะคะที่ดูแล ทุกอย่างเลยขอบคุณจริงๆค่ะ
ค่ะเนี่ยน้องก็มีความสุขนะคะชูนิ้ว2นิ้วยิ้มหวานให้กับกล้องเลยนะคะก็ถือว่าได้รับการช่วยเหลือจากหลายๆภาคส่วนนะคะเพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยได้กลับมาปกติหรือว่าได้ใช้ชีวิตได้เหมือนคนอื่นมากที่สุดนะคะ
ใช่